ครับ อยู่กับช่องแสบเนินพระสามสามนะครับ วันนี้ก็อยู่ ถนนสุขุมวิทนะครับ กำลัง วิ่งกลับแกลงนะครับ พอดีเจอ หกล้อครับ เมื่อกี้ก็บีบแตรทักทาย นี่นะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ว่าจะมีเสียงตอบรับไหมครับ ลองดูกันนะครับอันนี้ครับ ดูว่าเขาจะทักกลับไหมครับ เมื่อกี้ทักกันไปแล้วครับ อ่านะครับ ลองดูครับ อ่า ขอบคุณครับแหมทักทายด้วยครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องแสบเนินพระสามสามนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ